ในประเทศอียิปต์เนี่ยนะครับเป็นประเทศที่ได้ชื่อว่า เป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จทางด้านการศึกษามากพอสมควร มีมหาวิทยาลัยเก่าๆเนี่ยนะครับอย่างเช่นมหาวิทยาลัยอันอัซฮัด ซึ่งบ้านเราเนี่ยนะครับมักจะเรียกว่าเป็นมหาวิทยาลัยอันอัซซา แต่ว่าชื่อที่ถูกต้องเนี่ยนะครับผมไปประเทศอียิปต์ แรกๆก็ไปบอกว่ามหาวิทยาลัยอันอัซซา คนที่นั่นหัวเราะกันจนฟันหักเลยครับจะต้องบอกว่ามหาวิทยาลัยอันอัซฮัดสร้างมาตั้งแต่ค.ศ. 969 แล้วในปัจจุบันที่ผมกำลังพูดรับใช้ท่านผู้ชมอยู่นี่นะครับค.ศ. 2006 นั่นหมายความถ้าเอาไปบวกลบกันเนี่ยนะครับก็คือ เฉพาะมหาวิทยาลัยอันอัซฮัดแห่งเดียวแห่งแรกเนี่ยนะครับตั้งมาแล้ว 1,000 กับ 37 ปีทีเดียวฮะ และนอกจากนั้นเนี่ยนะครับก็ยังมีมหาวิทยาลัยมากมายหลายแห่งในนั้นเช่นมหาวิทยาลัย คลองซูเอตซึ่งอยู่นอกกรุงไคโรไปนะครับ ในมหาวิทยาลัยไอชามซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ดีมากนะครับ มหาวิทยาลัยไคโร มหาวิทยาลัยอเมริกันในกรุงไคโรมีมากมายหลายมหาวิทยาลัยครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยในประเทศอียิปต์นั้นส่วนใหญ่มักจะมีนักศึกษาเป็นจำนวนมาก อย่างมหาวิทยาลัยอันอัซฮัรนี่นะครับต้องเป็นแสนคน อย่างมหาวิทยาลัยไคโรนี่นะครับทราบว่า 250,000 คน หรืออย่างมหาวิทยาลัย คลองสุเอตนี่นะครับ 120,000 คน แล้วก็มีนะฮะแสนกว่า150,000 200,000 ฝ่าอยู่อย่างนี้แหละครับ อียิปต์นี่นะครับเป็นประเทศที่มีประชากรถึง76ล้านคน แล้วก็ผู้คนทั่วโลกนี่นะครับนิยมที่จะไป เรียนในประเทศอียิปต์ด้วยนะครับพ.ศ. 2548 หรือว่าค.ศ. 2005 เมื่อปีที่แล้วนี่นะครับแล้วก็รวมทั้งปีนี้คือค.ศ. 2006 นี่นะฮะผมได้มีโอกาสไปเยือนประเทศอียิปต์ทุกปีฮะ เรียกว่า2ปีเนี่ยติดต่อกันแล้วนะครับ แล้วก็เห็นว่ามีนักเรียนไทย ที่กำลังศึกษาอยู่ในประเทศอียิปต์ในขณะนี้นะครับ 2,600 คน ประเทศมาเลเซียนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับถึงแม้ว่าเขาจะมีประชากรน้อยกว่าเราถึง3เท่า แต่ว่าเขาให้ความสำคัญกับประเทศอียิปต์ฮะส่งนักเรียนนักศึกษาไปเรียนในประเทศอียิปต์นั้นมากถึง 8,000 คนแล้วก็ประเทศสิงคโปร์ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยนะจากทั่วโลกเนี่ยนิยมไปที่นั่นนะที่นั่นนะในมหาวิทยาลัยแต่ละแห่งก็ดังที่ผมได้เรียนไปแล้วนี่นะครับก็เลยมีนักศึกษาทีเนี่ยเป็นแสนคนทั้งที่พื้นที่ของเขานี่นะครับไม่มากกว่าไทยนักเท่าไหร่นะเรามีพื้นที่ประมาณ 500,000 กว่าตารางกิโลเมตร แล้วประเทศอียิปต์ครับก็มีพื้นที่ล้านกว่าตารางกิโลเมตรต้นๆนะฮะนั่นหมายความว่าใหญ่กว่าไทยนั้นประมาณ2เท่า นักศึกษาไทยนะครับที่ไป ศึกษาอยู่ในประเทศอียิปต์ 2,600 คนเนี่ยนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไปเรียนเกี่ยวกับทางด้านศาสนาอิสลาม หรือว่าไปเรียนเกี่ยวกับด้านภาษาศาสตร์ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาแบบอาหรับิกนะฮะ น้องชื่ออะไรเนี่ย
ผมชื่ออภิเชษฐ์ทวีภูลครับ แล้วก็ชื่ออิสลามอับดุลรอชีดทวีภูลที่นี่ส่วนมากเขาจะใช้ภาษาอามภาษาพื้นบ้านสำหรับการพูดคุยสนทนากัน ส่วนภาษาหนังสือเราเคยเรียนกันมาตั้งแต่เมืองไทยแล้วก็อันนั้นก็คือไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่เวลาเข้าไปฟังในมหาลัยปุ๊บด็อกเตอร์เขาจะพูดเป็นภาษาพื้นบ้านของเขาเราก็ฟังไม่รู้เรื่อง นะครับ นี่เป็นปัญหาอย่างหนึ่ง นะครับสำหรับนักศึกษาไทยที่นี่
เอ๊ะอย่างนั้นถ้าเกิดว่าเขาใช้ภาษาอียิปต์ที่เป็นภาษาพื้นบ้านสอนหนังสือเวลาในอนาคตเนี่ยตัวน้องๆที่จบไปแล้วเนี่ยจะไปซาอุจะไปคูเวตก็มีปัญหาในด้านภาษาอีกแล้วฮะ
เล็กน้อยครับ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างซาอุเขาใช้ภาษาหนังสือ ซึ่งเราเป็นกันอยู่แล้ว ไม่มีปัญหา เราสามารถที่จะพูดภาษาหนังสือกับคนซาอุดีหรือประเทศอื่นๆที่ใช้ภาษาอาหรับสื่อสารกันเข้าใจได้ แต่ถ้าเกิดมาอียิปต์ปุ๊บคุยคนอียิปต์ส่วนมากก็จะใช้ภาษาพื้นบ้าน ซึ่งมันก็เป็นการยากที่จะฟังเป็นการยากที่จะพูดนะครับ
ปรากฏว่าท่านรัฐมนตรีท่านนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเรียงเลยนะครับว่าประเทศที่หนึ่งนั้นอยากไปประเทศไทย ไอ้ประเทศที่สองก็อยากไปประเทศไทย แล้วก็ ประเทศที่สามครับก็อยากจะไปแบบประเทศไทยนั่นหมายความว่าท่านรักแบบประเทศไทยมากนะครับ แล้วก็ในการประชุมเมื่อพุทธศักราช 2548 นั้นผมเองก็ได้ยกปัญหานี้แหละครับมาพูดกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศผมบอกว่าท่านให้ทุนนักศึกษาไทยปีหนึ่งนั่นนะครับจำนวนมากมายหลายร้อยทุนแล้วก็นักศึกษาที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ในประเทศของท่านนั้นถ้าเป็นคนไทยก็มีปีหนึ่งประมาณ 2-3 พันคนอย่างนี้เนี่ยแต่ท่านให้การศึกษาเฉพาะทางด้านการศาสนาอิสลามแล้วก็เฉพาะทางด้านแบบภาษาศาสตร์เนี่ยนะจะขอความกรุณาท่านว่าจะเปลี่ยนไปเรียนทางด้านวิชาอื่นบ้างได้หรือเปล่า แล้วก็คุยกันครับแล้วผมก็จากประเทศอียิปต์ครับไปประชุมต่อกับประเทศซูดานซึ่งในประเทศซูดานนั้นก็มีนักศึกษาไทยเนี่ยนะครับศึกษาอยู่ประมาณ 200-300 คนเหมือนกันนะครับก็ส่วนมากจะเหมือนเดิมครับเป็นทางด้านศาสนาอิสลามเป็นทางด้านเกี่ยวกับภาษาศาสตร์เนี่ยนะครับ แล้วก็ในปีนี้นะครับพ.ศ. 2549 ผมก็ได้รับชวนจากพระนาท่านเอกอัครราชทูตไทยณกรุงไคโรครับท่านนพดลเทพพิทักษ์ฮะ ให้ไปพูดจาปราศัย กับบรรดานักเรียนไทยในประเทศอียิปต์ 2,600 คนนี่นะครับ ไปแนะแนวว่าเมื่อกลับมาประเทศไทยแล้วเนี่ยจะได้ไปทำงานอะไรบ้างที่ทำงานนอกเหนือจากการที่จะต้องไปเป็นอิหม่ามการที่ไปเป็นนักการแบบสอนศาสนานี่นะครับแล้วก็ได้ตระเวนไปพบกับนักเรียนไทยตามกลุ่มต่างๆแล้วก็ได้มีโอกาสเจอกับผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับแล้วก็ได้ประชุมสุมศีรษะกันกับหน่วยมากมายหลายหน่วยราชการของทางอียิปต์นะฮะ ผมเองก็มีความคิดในฐานะที่เป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับผมมีความคิดว่า ถ้าเกิดว่าทางอียิปต์นั้นนะ ไม่ได้ให้นักเรียนไทยเนี่ยนะครับ ไปเรียนในสาขาอื่นมาก เราก็น่าจะให้นักเรียนไทยที่มีอยู่แล้วที่เรียนทางด้านศาสนาอิสลาม ที่เรียนทางด้าน ภาษาศาสตร์นี่นะครับซึ่งท่านเหล่านี้เนี่ยรู้ภาษาอาหรับิกดีอยู่แล้วนี่นะฮะ ให้มาเรียนเพิ่มเติมทางปริญญาไทย นั่นหมายความว่าไปใช้ชีวิต8 ปีในประเทศอียิปต์ มีความรู้อยู่2ด้านครับ ด้านที่1มีความรู้ด้านศาสนาอิสลามและภาษาแบบอาหรับิก ด้านที่2ผมจะยกมหาวิทยาลัยในประเทศไทยเนี่ยให้ไปตั้งอยู่ในกรุงไคโร ไปสอนวิชาต่างๆในกรุงไคโรเลยครับ จบมาได้2ปริญญานะฮะปริญญาแรกนั้นเป็นปริญญาของทางประเทศอียิปต์ปริญญาที่2นั้นเป็นปริญญาไทย ผมนำความคิดอย่างนี้แหละครับ นำไปเข้าสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ แล้วก็มีการพูดจาอธิบายปราศัยกันต่างๆนานานะครับเรียกว่าเป็นถกเถียง หาข้อสรุปต่างๆนานาแล้วสุดท้ายครับสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ที่ผมเป็นกรรมการอยู่ด้วยนะครับก็มีมตินะครับให้เดินทางไปเรียกว่าสำรวจลู่ทางในการตั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ณกรุงไคโรฮะ